เอาละนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ใน Ready Player Two ซึ่ง map นี้ก็จะเป็น map ที่เป็นภาคต่อจาก หนัง Ready Player One ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนังหรอกนะครับ ก็เป็นแค่อีเวนต์หนึ่งเท่านั้นเอง โอเคนี่เมื่อไหร่ไม่มาเราก็เข้ามายนโฉมในโลกของ Roblox ไปก่อนละกันเนาะ ส่วนหน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอวิดีโอหรือหน้าจอ live stream ของเขานะครับ ไม่รู้ว่านี่เป็นวิดีโอย้อนหลังหรือว่า live stream นะ เราสามารถกดตรงนี้เพื่อแบบไปชมเขาแบบ live stream ได้นะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนไทยเราจะฟังเขาไม่รู้เรื่องนะ แต่ผมก็พอฟังรู้เรื่องบ้าง โอเค ซึ่งจริงแล้วแบบนี้ก็เป็น map ที่เหมือนเป็นแค่แบบล็อบบี้เฉยนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรถนะครับ ซึ่งรถอันนี้ก็จะประกอบไปด้วยของต่างๆมากมาย ซึ่งของเหล่านี้เราสามารถซื้อได้นะครับ ซื้อมาใส่ได้อย่างเช่นที่ผมซื้อมาแล้วเป็นแว่น VR กับปีก นะครับ เป็นปีกจรวด โอเค ซึ่งอุ๊ยอะไรอะ่ะ เฮ้ย อุ๊ยเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยมันเกิดอะไรน่ะมีการสุ่มของรางวัลเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้เห็นเขาลอยตัวแล้วก็มีออร่าอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาก็ไปแล้วเหยียบตรงนี้ใช่ไหมแล้วระหว่างที่เรา live stream อยู่ครบตามจำนวนนาทีแล้วเขาก็จะสุ่มคนหรือเปล่าก็จะแบบมีคนเด้งออร่าแล้วก็ได้ของไปอะไรอย่างงี้อ้อเสียงแหบโอเคอันนี้ก็สามารถไปซื้อของตรงนี้ได้นะซึ่งของก็จะมีตั้งแต่ราคาถูกๆนะมีตั้งแต่หูฟังราคาถูกไปจนถึงแว่นที่ผมซื้อนี่ราคาแพงสุดเลยนะ175 Robux เลยนะครับแต่ผมก็ซื้อมาแหละนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่อยากซื้อและอยากจะได้ของแต่งตัวฟรีก็นี่เลยฟ้าบมีประตูมิติที่จะพาเราไปยังโลกของเกมต่างๆที่ ได้เก็บพวกของตกแต่งเหล่านี้ไว้อยู่นะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปหาเริ่มจากมงกุฎเพชรสีม่วงอันนี้ ก่อน1อันนะ ครับโอเคเข้าไปเลย
About your daughter. I'm flattered to hear
ไปเร็ว
hang up.
โอ้ซึ่งเข้ามาก็เป็นเกม Piggy เลยเฮ้ยแล้วมันเอามงกุฎนี้ยังไงอ่ะ เอาเข้า Roblox Battle Event อ่ะแล้วเราลองกดเข้าไป เฮ้ย เดี๋ยวนี่มัน map อะไรกันนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นนะพวกนะเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งมา โอ้ยเพิ่งมาโดนหมูไล่เลย โอ้ยเรามาหามงกุฎใช่หรือไม่ทำไมเราเข้ามาอีกอีเวนต์หนึ่งล่ะ เดินจุกจุกจุกทั้งวันอ่ะได้ทั้งวันหรือเขาตายกันหมดแล้ว นี่ได้ทั้งวันได้ทั้งวันทำไมเหมือนหมูมันเดินเร็วยังไงก็ไม่รู้นะ หมูมันตามเราไม่เลิกเลยอย่างนี้เราตายแน่ เราต้องปฏิตาย ปึ๊บ ตายมีคนใส่ skin หมูด้วย เฮ้ย เอาตาย ตายแล้วศพบังอ้อ อ่ะตายด้วยบอง อ้าวบ้องแล้วเราก็ค้างเลย อ่ะเอ้า สรุปคืออะไรนี่ให้เรา ทำอะไรเนี่ยโดนตีหัวแต่ไม่ตายเป็นพิกกี้ครั้งแรกที่เราสบายใจเรื่องการโดนหมูตีหัว ตอนนี้ต้องการตั๋วหรือว่า มันเป็นห้องล็อบบี้สำหรับ การในนี่ไม่ใช่ห้องการแก้ปริศนา อ้าวแล้ว Event Player 2 นี่เราจะไปหามงกุฎจากไหนนี่ หลังจากที่ได้ไปทำการสืบค้นข้อมูลมาปรากฏว่าไอ้มงกุฎสีม่วงที่เราต้องไปหาเนี่ยมันอยู่ใน Piggy 2ใน chapter ที่1โอเคไปก่อนเราต้องไปเลือก chapter ที่1ก่อน โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ใน chapter 1ของ book 2แล้วนะครับโอเคมาถึงเนี่ยให้เรารีบทำการหาทางปลดล่องเลยปลดห้องห้องโรงแรมนะครับกับห้องซักรีดนะครับซึ่งปริศนาที่เราจะมาหามงกุฎในครั้งนี้จะอยู่ที่2ห้องนั้นแหละ นะโอเคยิ่งทำเวลาเร็วเท่าไหร่เราก็จะยิ่งมีเวลาทำอีเวนต์มากเท่านั้นนะครับโอเครีบเลยรีบหาของ ปึ๊บโอเคหลังจากที่เราทำความสะอาดห้องโรงแรมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรามาที่ประตูกลางนะครับแล้วก็ <coughs> จิ้มไปที่ประตูนะครับแล้วทีนี้ก็จะมีเสียงเคาะให้เราจับจังหวะนับดีๆ โอเคนั้นเราต้องรอให้เหลือประมาณ5 นาที 6 นาทีก่อนนะครับแล้วเราถึงจะเคาะได้ นะครับโอเคในระหว่างนี้ก็ผมแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะครับปรับกราฟิก low นะครับเพราะว่าไอ้ที่เราจะไปหามงกุฎสีม่วงเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบว่าถ้าปรับกราฟิก high มันจะมืดแบบสมจริงครับซึ่งจะทำให้เรามองไม่เห็น puzzle
Oh my god.
นะครับแนะนำให้ปรับ low เนาะก็ทำใจนะครับไม่ต้องเล่นเกมภาพสวยไปสักระยะหนึ่งนะเพื่อของรางวัลที่ควรค่าแก่การหาหรือไม่อย่างไรแล้วแต่ท่านจะพิจารณานะครับ โอเคเลยประมาณนี้น่าจะเคาะได้แล้วหรือยัง โอเค1 2 3นะครับ โอเคมาถึงให้เราตรงไปที่ร้านอาหารนะครับเมื่อกี้เคาะ3ใช่ไหมมาบันทึกก่อน3โอเครหัสตรงนี้จำเป็นมากนะครับเราต้องจำรหัสตรงนี้เอาไว้ถ้าจำไม่ได้ก็จดไปโอเคมาถึงให้เราไปที่ร้านอาหารนะครับตามข้าพเจ้ามา นี่เราจะให้มาตรงที่มุมร้านตรงนี้เราก็จะเจอกับลูกเต๋า12 ด้านเสี่ยงทายนะครับให้เราหมุนไปที่3นะ นี่ซึ่งแต่ละคนจะได้รหัสที่ไม่เหมือนกันครับจังหวะเคาะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะก็ให้จำและจดไว้ให้ดีๆนะครับเพราะรหัสนี้จำเป็นมากมาย หลังจากที่เราหมุนลูกบาศก์ลูกแรกเสร็จแล้วไม่ใช่ลูกบาศก์เขาเรียกว่าลูกเต๋า12 ด้านเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากลับไปที่ ประตูที่2อีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็เคาะอีกครั้งหนึ่ง โอเครอบนี้2นะครับอ่ะจดก่อน2 2โอเคหลังจากนั้นให้เราตรงไปที่ร้านซักรีดนะครับน่าจะร้านซักอย่างเดียวไม่มีรีดโอเคให้เรามาตรงที่มุมตรงเครื่องซักผ้าเยอะๆตรงนี้แล้วเราก็จะเจอกับลูกเต๋า12ด้านสีเขียวแล้วเราก็หมุน นี่หมุน2ครั้งนะครับหมุนตามจังหวะที่เราได้มา ต่อไปให้เรากลับไปเคาะอีกครั้งหนึ่งนะครับเคาะประตูหน่อย โอเครอบนี้5นะครับ5โอเค5หมุน5นะครับจากนั้นให้เรามาตรงที่เซฟทองตรงมุมตรงนี้จะเจอ12ด้านสีน้ำเงิน5 5นะครับอ่ะพิมพ์ไว้เลย5โอเค3 2 5นะครับโอเคถ้าผมจะจำไม่ผิดนะ โอเคพอเราหมุนเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากลับที่ประตูเดิมแล้วเราก็กดเคาะอีกครั้งหนึ่งทีนี้ประตูก็จะเปิด สวัสดีเดี๋ยวฉันจะอะไรเนี่ย I put on my เดี๋ยวเขาจะพาเราเนี่ยไปยังโลก virtual reality นะครับซึ่งเราสวมใส่ VR เรียบร้อยแล้วไปเลย ทีนี้เราก็อยู่ในห้องลับแล้วนะครับมาถึงให้เรามาตรงคันโยกตรงนี้นะครับให้เราทำการดันคันโยกขึ้นนะครับให้หมด ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะดันสิดันดัน โอเคดันขึ้นแล้วประตูแรกก็จะเปิดนะครับ เป็นคนที่ดวงดีมากแก้ไขปริศนาได้ไวเฮ้ยเราก็จะเจอกับช้างไม่ใช่ช้างน้อยโอ้สวัสดีฉันติดอยู่ที่นี่นะนายคิดว่านายจะช่วยฉันได้หรือไม่ช่วยได้โอเคพอมาตรงนี้เสร็จแล้วให้เราทำการ ดับไฟเอ้ยเดี๋ยวเปิดแชทก่อน เปิดแชทค้างไว้นะ3 2 5ดับไฟด้วยการยืนตรงนี้ ปึ๊บดับไฟด้วยการใช้พลังฟอร์สนะครับดับให้มันหมดทุก4เสาปั๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคดับระวังตกด้วยนะปึ๊บโอเคพอดับไฟเรียบร้อยแล้วให้เรากลับไปที่คันโยกครับทีนี้เราก็จะต้องดันมันลง ปั๊บดันอันที่2และอันสุดท้าย ทีนี้ประตูรีบเราต้องรีบวิ่งไปนะครับไม่ต้องรีบก็ได้ นี่จากนั้นประตูนี้ก็จะเปิดนะครับแล้วก็ช้างแล้วผีหมูก็จะมาแล้วเราต้องรีบไปนะเพราะว่าผีหมูจะเดินมา ปึ๊บโอ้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 โลกเกิดบั๊กแล้วอะไรเนี่ย3 2 5โอเคตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์นะครับกดตรงนี้ก่อน3โอ้โอ้ยอย่าตามเรามา3 2 2กดไม่ได้ครูดาว เอาหมูมาแล้ว กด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 3 2 5 5อยู่ไหนเนี่ย5 5 5 5เดี๋ยวต้องหาเลข5เอ้ยจุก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 โอเค มาจุกก่อนอ้ายมาคนเดียวอย่าจุกเสาอ้อมเสา โอเคตอนนี้เวลายังเหลือนะครับผมต้องหาอันตำแหน่งที่มี5 5ขีดมันอยู่ไหนผมจำไม่ได้ ปึ๊บปึ๊บโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยตันตันโอเคเราต้องอ้อม มันทันไหมเนี่ย อันนี้ โอเคเฮ้ยรหัสถูกต้องแล้วประตูตรงนี้ก็จะเปิดแล้วก็ต้องรีบเข้าไปช้างอย่าขวางสิโอ้ไปแล้วไป โอเค ขอบคุณที่ช่วยฉันนะโอเคใจตื่นเต้นเลยเมื่อกี้โดนหมูผีไล่ โอเคตอนนี้เราก็จะได้มงกุฎเรียบร้อยแล้วเป็นของรางวัล ปึ๊บ ได้แล้วใช่ไหม ได้แล้วเนาะ โอเคหลังจากนี้เพื่อนๆจะผ่านด่านโดยการไขปริศนาหรือจะให้คนที่เรามาช่วยฆ่าก็ได้นะอ่ะฆ่าฉันเลย จึ๊บเพราะว่าเราได้มงกุฎแล้วภารกิจเรา success แล้ว โอเคนะครับยังไงสำหรับการหามงกุฎในคลิปนี้ต้องขอตัวอำลาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ในเว้น Ready Player Two เนี่ยมันก็ยังมีรางวัลอื่นๆให้หาอีกนะครับไว้เดี๋ยวเรามาหากันอีกใน part หน้าแล้วกันนะโอเคไงสำหรับคลิปนี้ก็สายโยนะละนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ